สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ประกาศข่าวดี ซาร่า โฮเลอร์เฉลยแล้ว ขึ้นแท่นว่าที่คุณแม่ป้ายแดง ประกาศข่าวดีกันไปเลย ล่าสุด ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า สาวซาร่าก็ออกมาเฉลยเรื่องท้องไม่ท้อง ที่หลายคนสงสัยกันมานาน ด้วยการประกาศข่าวดีด้วยตัวเองผ่านทาง อินสตาแกรม และ YouTube เป็นคลิปทำอาหารหั่นผักที่มีข้อความว่า ซาร่าเบบี โดยในคลิปนี้จะเห็นสาวซาร่ายืนล้างผักและเก็บผักใส่กล่อง ก่อนแฟนหนุ่มของเจ้าตัวจะเดินเข้ามาและสวมกอดกัน ซึ่งตลอดทั้งคลิป สี่จุดสี่ นาทีนั้น แม้จะไม่ได้เห็นรูปของทั้งคู่เลย แต่กลับรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก นอกจากนี้ในสตอรี่ ไอ จี ของซาร่ายังได้โพสต์คลิปน่ารักน่ารัก บทสนทนาของทั้งคู่ โดยเปิดมาซาร่าได้ถามแฟนว่า เราควรบอกพวกเขาดีไหม ซึ่งแฟนซาร่าก็ถามว่าบอกเรื่องอะไร แล้วซาร่าก็บอกว่าเรื่องความลับ ส่วนแฟนซาร่าก็บอกว่า yes you should tell them about the reveal ก่อนที่ซาร่าจะบอกต่อว่าให้ไปดูในช่อง YouTube ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ